สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีตอนค่ำวันที่ 15 มกราคม 2568 ค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ ท้องฟ้ามืดครึ้มนะคะ คือจั่งฝนจะตกนะคะคุณผู้ชม โอ้ พุ้นน่ะ ตอนเช้าๆ ก็หนาวนะคะ สวยมาจักหน่อยก็ร้อนนะคะ ช่วงนี้ อากาศหนาวๆ ร้อนๆ นะคะ ดูแลสุขภาพให้ดีเด้อค่ะ เอฟซีทุกท่านนะคะ มื้อนี้นะคะ แม่หมูก็มาบ้านเจ๊ลอตเตอรี่คือเก่านะคะ จะพามาถามอ้ายผู้ที่เพิ่นไปเอาแนวทางปู่เสรีมานำนะคะ เพิ่นนั่งอยู่นั่นนะคุณผู้ชม พามาถามว่าเพิ่นได้ตัวใด <laughs> งวดวันที่ 17 มกราคม 2568 ค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปเอามาแล้วล่ะ เอาแต่
ไปมาแล้วอ้าย
มันวุ่นวาย
จังได๋คือว่าจังซั่น
ก็เลยบ่ได้นั่นไปนั่นไปนี่ สวบไปนั่นไปนี่นั่นนะ
โอ้
ก็เลย
ไปไปมามา
ก็เลยบ่
ค่ะ
นั่น
บางคนเพิ่นก็ถามเข้ามาเนาะค่ะ ว่าอยากได้แนวทางปู่เสรีเนาะค่ะ ก็บ่ค่อยเข้า
ก็สำเร็จหวังอยู่ดอกงวดนี้
แม่นบ่ เป็นแต่สำเร็จหวังบ่
สำเร็จหวัง
ค่ะ
เพิ่นให้มาแล้วล่ะ 29
ให้ 29 โอ้ งวดนี้ให้ 29
ก็สิมานำกันอยู่ดอก
แม่นบ่ เพิ่นว่าจังใด
สำเร็จหวัง
เพิ่นว่าสำเร็จ
คือดอกไม้อยู่ในป่านั่นแหละ ดอกไม้ป่า
โอ้ เพิ่นเว้าแต่อยากหัวเนาะ <laughs> แปลว่าเมื่อวานนี้
ถึงว่านนี่เราไม่มีเวลา มันยาก
ค่ะ
ยากหน้ายากหลังนะ คนบ่ว่าง
อ่ะ เสียงบ่าวเฒ่ามาแล้วคุณค่ะผู้ชม
เวลาก็เลยด้วยความว่างอะนะ มันก็เลยบ่ว่าง
วันนี้ให้มาแล้ว 29
เออ 29
งวดที่แล้วเพิ่นให้มาตัวใดก็เหรอ ให้
งวดที่แล้วอัน โอ้ย ลืมเลย
แม่น 49 บ่
เออ 49
ใช่ไหมตาวิน
ถูกต้อง
ให้มา 49 เนาะ
เออ มันออก 209
มันออก 09 เนาะ
เอา
คุณน่ะ มาแล้วบ่าวเฒ่า ยังคือสีหูสีตามา
มาจากโรงพยาบาลท่านผู้ชม ไปเยี่ยมพี่เขยมา
ค่ะ โอ้
นะครับ เขาออกโรงพยาบาลตลอดเลย
โอ้ ว่ามาแต่ไสพุ่นน่ะ พายกระเป๋ามา ก็เลยสงสัยเลยถามบ่าวเฒ่าว่าเพิ่นมาจากไส <laughs> เอาคุณผู้ชม บ่าวเฒ่าเพิ่นเพิ่งมาจากโรงพยาบาล
อนุญาต
บางได้ก็แล้วมันคักอยู่จริงก่อนเลยค่ะ เอาคุณผู้ชม มื้อนี้บ่าวเฒ่าเพิ่นจะลงปู่หนองบัวแดงนำเนาะค่ะท่านผู้ชม จั่งรอฟังนำกัน งวดนี้ปู่ให้มาตัวใดเนาะค่ะ สวัสดีค่ะตาวิน
สวัสดีครับ
ค่ะ เป็นยังไงงวดนี้
งวดนี้เอาหนักกว่าเก่าหน่อย
หนักกว่าเก่าเหรอ
หนักกว่าเก่า เพราะว่าตาวินชอบตัวนี้
ชอบ
หนักกว่าเก่า
แม่หมูก็มักนำเพิ่นอยู่ตาวินงวดนี้
เออนั่นแหละ
เอา เนาะ เพิ่นให้มาตัวใดตาวิน
29
29 ตาวินก็ชอบ
ชอบ
แม่หมูสั่งลอตเตอรี่ตั้งแต่วันแรกเลยนะ 29 เนี่ย
นี่แหละเลขตัวนี้มันก็เลยเอาหนักกว่าเก่าหน่อย
ค่ะ ก็เลยหนักกว่าเก่า
หนักกว่าเก่าหน่อย
เอาค่ะผู้ชมค่ะ
เผื่อมาให้โชค
ค่ะ
เผื่อได้โชค
เผื่อได้โชคนำกันนะคะ
หลังปีใหม่
เผื่อได้โชคหลังปีใหม่นะคะท่านผู้ชม
ครับ ถูกต้อง
29 เม็ดเดียวนะคะ
ครับ เม็ดเดียว
ของปู่เสรีนี่จะไม่หลายตัวเนาะค่ะ คู่เดียวเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม
ครับ
เผื่อมักเผื่อชอบเนาะค่ะ บ่มักก็บ่เป็นหยัง เบิ่งซื่อๆก็ได้เนาะตาวินเนาะ
ครับ ได้ครับ
ค่ะ แต่ว่าตาวินนี่มักแฮงแม่นบ่ตาวิน
มักแฮง วันนี้มักแฮง
ค่ะ จัดหนักเลยแม่นบ่
จัดหนักวันนี้
เอา สาธุเนาะตาวินเนาะ ให้เป็นจังโชค
ครับ
เนาะค่ะ
ครับ
จังโชคจังหมานให้ได้เฮนำกัน
ได้เฮ ได้เฮ
ค่ะ เอา
ครับ
มื้อนี้แม่หมูจะพาไปเบิ่งครัวคือเก่าเนาะค่ะ ขาดบ่ได้คือครัวเจ๊ลอตเตอรี่เนาะค่ะ มาเบิ่งนำกัน เจ๊ลอตเตอรี่เพิ่นเฮ็ดอีหยังกินแลง สวัสดีค่ะ เจ๊ลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ มื้อนี้ได้หยังกินแลงนี่
เอ้า ยำบักแตงไป
เอา ยำรส ยำรสบ่เป็นหยัง อะไรคะ
ทำน้ำตกหมู
โอ้ จะทำน้ำตกหมู
มีเมนูพิเศษ
เมนูพิเศษ
ปิ้งปลาร้า ปิ้งปลาแดก
โอ้
แซ่ไว้เครื่องมือที่แม่หมู
โอ้ย นี่แหละของโปรดเจ๊
ปลาแดกแซ่บ ปลาแดกนัว
เอามาจากเมืองเลยบ่ ใช่ หรือว่าซื้อมา
ของดองฝาก
โอ้ ค่ะ
ปิ้งเอา
ปิ้งเอา
เจ๊คืออยากแม่ แม่หมู
โอ้ยเนาะ ปิ้ง
จะบอกพริกดิบ
ปิ้งปลาแดกพุ้นน่ะ ข้าวเหนียวร้อนๆเนาะเจ๊เนาะ
แม่หมูก็สิ
เอาใส่ตัวเจ๊ ใส่ตัว กับข้าวแลงนะคะ เบิ่งคู่มื้อ เอฟซีบางคนเพิ่นก็ว่า เบิ่งให้อันนั้นแหน่ว่าซั่นว่า ให้อันเบิ่งคู่มื้อก็ได้ บ่เบื่อว่าซั่นเพิ่นว่า บางคนเพิ่นเบื่อก็ให้รีไปก็ได้นะคะผู้ชม โอ้ เจ๊ ของปู่เสรีแหม
มาแล้วบ่
มาแล้ว 29 ว่าซั่น
เอ้า คือ เอา
ตัวเดียวดิ
แม่หมูจองลอตเตอรี่นำเจ๊บ่แม่น
แม่น ตั้งแต่งวดแรก ตั้งแต่เข้ามาเลย
ปานนัด
สาธุเนาะเจ๊เนาะ ให้เป็นจังบุญเนาะ สาธุบุญเนาะ ให้เข้านะแม่เนาะ
แม่หมูกับอันพ่อบ้านสั่งบ่แม่นบ่
แม่น
นี่แหละ ใส่จังซี่ล่ะบ้านเฮา
เอฟซีมันก็ถามอยู่ว่าแฟนแม่หมูฝันบ่ว่าซั่น เพิ่นว่าเพิ่นฝันอยู่แต่เพิ่นฝันบ่หลาย เพิ่นฝันว่าเพิ่นขี้แตกว่าซั่น
ว้าย
แต่พัดเอาลอตเตอรี่ไปนี่แม่เจ๊ เลยว่า โอ๊ย บ่ฝันว่าซั่น ฝันเที่ยเดียว ฝันว่ามื้อที่เอาลอตเตอรี่ไปนั่นล่ะ
มากินนำกันเด้อนี่
จ้ะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าเพิ่นขี้แตกว่าซั่น มันว่า
นี่แหละ วิถีชีวิตคนบ้านนอกแม่หมูเอ้ย
ค่ะ
บ่ได้เลิศหรู
บ่มีตัวเลขดอกว่าซั่น เพิ่นว่าบ่มี เพิ่นว่าบ่มีตัวเลขดอกว่าซั่น ฝันแต่ว่าขี้แตกเท่านั้นว่าซั่น
เอาบ่
จ้ะ แล้วว่าบ่แม่นเลขเข้าแล้วบ่เฒ่าซั่นดอก
ก็บ่แน่เด้ ว่าจะแม่นดัง
ค่ะ
คือแห้งแต่ว่าถ่านแหมแม่หมู
เนาะ ถ่านแห้ง
เจ๊เอาออกกันเด้อ
เอาค่ะผู้ชม
มันสิบ่แตกต้มคือมื้อนั้นบ่แม่หมู
บ่แตกเราไว้ข้างล่างนั่นเจ้
ว่าจะเอาไว้มึงไม่
จังถ้าฟังนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมว่าบ่าวเฒ่าเพิ่นได้มาตัวใด ปู่หนองบัวแดงนะคะ บ่าวเฒ่ากำลังมานะคะ
หนูตะตื่นบ่ได้ไป
บ่าวเฒ่ามาแล้วค่ะผู้ชม
มันจังได๋มันฮ้อนเลยบ่ไปมื้อนี้
เป็นจังได๋ ไคแน่ไป อาการเจไคแน่ไป
ก็ไข้อยู่แต่ว่าก็ไออยู่ดิ
ไออยู่บ่
แต่ก็บ่ไอ
ได้ยินเสียงไอ ปลาทูหอมท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าได้มาจากตลาด
ตัวใหญ่ตัวละบ่าวเฒ่า
ปลาทูหอม เอาเจคือจะเฮ็ดหลายแท้พุทธ ไอ้คือกินสามคนหนึ่ง
อยากจะขึ้นไปกินปิ้งปลาแดกไหม
ปิ้งปลาแดกอีก เออ ถึงจะปิ้งปลาทูหอม
เอาปิ้งบ่กระสันใส่ฟิตไว้ดิกระสัน
เออ จะปิ้งมื้อหลังเจ
เนาะ
มัน
มันเหลือตัวเดียวนี่ล่ะ
ทั้งเจจะเฮ็ดหยังอีกนะอยู่นั่นเจ อยู่ในเตาน่ะ
น้ำตกหมูค่ะ
เบิ่งในท่านผู้ชม
โอ้ แก้วบองเขามีบ่เทเป็ด เดี๋ยวเก็บใส่ฟิต
มือ โอ้ ปลาแดก
มันแห้งโพด
มันแห้ง คือในร้านเขาเฮ็ดนี่ครับ น้ำตกก็จะ
ขอให้มี
เป็นน้ำแน่ เอาน้ำลงใส่แน่ แล้วแต่ผู้มักท่านผู้ชม แต่ว่าถ้าบ่าวเฒ่าเนี่ย น้ำตกหมูก็จะเป็นเนื้อหมูติดมันอย่างหน่อย
ติดมันน่ะ
แล้วก็เวลาเฮ็ดน้ำตกก็ต้องเห็นเป็นน้ำแน่ ถ้าเป็นแห้งเนี่ย มันจะบ่ค่อยแซ่บ
แม่น
เอา อันนี้ผักครับบ่เจ๊
บ่ผัก เอ้ย อันนี้ผักซี่ น้องแหม่มเอาให้ตัว แหม่มปลาร้าเอาให้
ผักชีลาว
เพิ่นเอามาฝาก ว่านี่งามงาม
ผักงาม
เอามาฝาก แบ่งเอาแม่แม่หมู
บ่
เอา จ้ะ นะครับ วันนี้นะครับ บ่าวเฒ่าจะลงนะครับ ปู่หนองบัวแดงท่านผู้ชมนะครับ ปู่ส่งมาให้ด่วนๆ ส่งมาให้แล้วนะครับ ส่งมาให้โดนแล้วล่ะนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ปู่ส่งมาให้นะครับ ชุดล่างนะครับ เป็นเลขเด่นล่าง แล้วก็จับคู่ให้ 15 มา 51 นะครับ งวดนี้ปู่ว่าเอา แล้วแต่บ่าวเฒ่าเด้อนะครับ บ่าวเฒ่าเลยจะลงให้นี่นะครับ โค้งสุดท้ายใกล้ๆ มือนี่ละนะครับ ล่างอย่างเดียวนะครับ ชุดบนปู่ก็ส่งมาอยู่ แต่ว่าปู่ว่าเบิ่งไว้ก่อนก็ได้นะครับ เห็นชุดล่างเดินดี บ่าวเฒ่าจะลงให้ละกะ ปู่เสรีนะครับ เอาจะลงให้นำ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับผม งวดที่ผ่านมานี่ครับ ปู่ส่งมาให้บ่าวเฒ่านะครับ อ้าว นะครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมา 15 นะครับ มา 51 นะครับ งวดนี้ปู่ส่งมาให้แล้วนะครับ ชุดล่าง นี่ครับผม เป็นเลขติดล่าง เลขเด่นล่าง เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้แล้ว มาเบิ่งนำกันนะครับ บ่าวเฒ่าเขียนให้แล้วนะครับผม เด่นล่างนะครับ เลขติดล่างหรือเลขเด่นล่างนะครับ มี 5 มี 1 มี 2 นะครับ เป็นล่างอย่างเดียวนะครับ 12 นะครับ 75 42 นะครับ อันนี้ตัวเน้นสามคู่ท่านผู้ชมนะครับ 13 62 85 เป็นชุดรองนะครับท่านผู้ชม เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่สลากกินแบ่งนะครับผม จะเบิ่งไว้ก่อนก็ได้นะครับผม บ่าวเฒ่ามาลงให้โค้งสุดท้ายปู่หนองบัวแดง ชุดล่างอย่างเดียวเน้นสามคู่ครับ 12 75 42 กลับตัวด้วยนะครับ เอามาเบิ่งปู่เสรีสกลนะครับผม ปู่เสรีสกลนะครับ ส่วนมากนะครับ สองตัวมาตัวนะครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาปู่ให้ 49 นะครับ มาแต่ 9 มา 09 นะครับ งวดนี้ 29 นะครับ ผู้ใดอยากเอาไปเป็นเลขเด่นก็ได้เด้อครับ 2 กับ 9 หาตัวติดแม่นๆ มาใส่นะครับ ปู่ให้คู่เดียวเม็ดเดียว 29 ปู่เสรีสกล จับคู่บ่ใคร่เข้าท่านผู้ชมนะครับ แต่ว่าสองตัวมาตัว แต่ว่าบ่แน่ครับ ปี 68 นะครับ หาผู้ใดมักนะครับ บ่าวเฒ่าก็มักอยู่ 29 นะครับ ตรงกับเลขฝันนะครับ ฝันที่ว่าเห็นเลขอยู่ฝาบาตรนะครับ 259 ว่ะ นี่ก็ 29 นะครับ แคปหน้าจอปู่เสรีนะครับ อันนี้ปู่หนองบัวแดงท่านผู้ชม ปู่หนองบัวแดงนะครับ ปู่เน้นมาให้ 12 75 42 เป็นตัวเน้นนะครับ 13 62 85 ตัวรองนะครับ อย่าลืมกลับตัวนำเด้อท่านผู้ชมเด้อ เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่นะครับผม โอเค แล้วก็อยู่ครัวคือเก่าท่านผู้ชม
ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพื่อมักเพื่อชอบนำกันเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่หมูก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆ ท่านโชคดีรวยๆ เฮงๆ กันสุขุสุขคนนะคะ กราบขอบคุณขอบคุณปู่จากหนองบัวแดงนะคะ แล้วก็ขอบคุณปู่ที่เพิ่นเอาแนวทางจากปู่เสรีมาให้นะคะท่านผู้ชม พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ